โย สวัสดีครับ วันนี้มาทำครัวกันดีกว่า โอเค น่ายุ่งเลย ก็วันนี้เลยมาหั่นหอมใหญ่กัน เริ่มแรก จับมีดนะครับ เราฝึกจับมีดก่อน ก็ปกติเราก็จะจับคุ้นเคยจับด้ามปกตินะครับ ผมแนะนำให้ลองเอานิ้วเนี่ยมาหนีบ พินช์ตรงนี้ดูเหมือนจับปากกา จะช่วยการ control ดีขึ้นนะครับเชฟ หลายคนส่วนใหญ่ก็จะจับวิธีนี้นะ ลองใช้ดูอาจจะทำให้ทำครัวสนุกขึ้นก็ได้ โอเค มาที่หอมใหญ่ หอมใหญ่จะไม่หั่นขวางนะครับเราจะหั่นตามยาวอย่างเดียว โอเคลืมบอกไปวันนี้เราจะหั่น เพื่อเหมือนทำ <coughs> เป็น ซอยหอมสำหรับอาหารฝรั่งนะครับ ก็ เราจะหั่นตามขวางก่อนเป็นเรื่องปกติ ปึ๊บ จะได้ครึ่งโลนะคราวนี้เราต้องลอกเปลือกออก ซึ่งปกติเราก็จะตัดตรงหัวออกนะครับ จะทำให้การลอก หอมใหญ่ง่ายขึ้นมาก โอเค ผมนั่งลงดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงจะไม่ค่อยดี โอเค เนื่องจากผมไม่อยากให้คลิปยาวเกินไปนะครับ ผมก็จะ โอเค เลอะเขียง เอามือปัดมันออกไปโง่ๆอย่างนี้เลย โอเค คราวนี้พอได้หอมใหญ่อย่างนี้แล้ว เราจะต้องเหลือส่วนรากไว้นะครับ การหั่นหอมใหญ่เพื่อให้เป็นหอมซอยละเอียดนี่ก็มี2อย่าง มี2ขั้นตอนคือ หั่นแนวตั้งหั่นแนวขวางแล้วก็ซอยครับ จะได้เป็นชิ้นละเอียดเลย เพราะฉะนั้นตอนแรกเราจะต้องทำการเหมือนเป็นบากริ้วๆอย่างนี้ก่อนฟึบๆก็ กดหั่นเข้าไปเรื่อยแต่ไม่ต้องให้ถึงรากดีนะครับ ก็ อันนี้อยู่ที่ว่าต้องการละเอียดแค่ไหน ก็ถ้า อยากละเอียดมากก็ซอยละเอียด แต่ถ้า <coughs> เห็นกอร์ดอนแรมซี่นะเขาแบบ สับแบบยับเลยตรงนี้แบบกูจะเอาละเอียดยิบๆอะไรเงี้ย ก็จะเป็นแบบ เยอะมากก็จะเริ่มหลุดออกมาบ้าง อันที่สองคือหั่นขวางเข้าไปในทางนี้ ประมาณ3ทีนะครับ ไม่ต้องถึงจุดรากนะ ก็คือเท่าที่เราหั่นลึกเข้าไปอย่างนี้ อันที่3คือซอยละเอียด นี้มันก็จะได้หอมซอยออกมาอย่างรวดเร็ว โอเค หั่นเสร็จเร็วมาก <coughs> มันจะเป็นซอยออกมาเป็นชิ้นเต่าตลอดแล้วด้วยวิธีการนี้ เพราะว่าเรา หั่นนำแนวมันไปแล้ว2ที ส่วนที่เหลือตรงนี้ หั่นขวางเข้าไปอีกอย่างนี้เหมือนรอบที่แล้ว เราก็จะได้ใช้ต่อ หั่นขวางนี่นิดนึง ซอยต่อได้นิดนึง โอเค ตรงนี้ก็ยังพอใช้งานได้ ตรงนี้ก็ยังพอใช้งานได้ โอเค เสร็จ คลิปสั้นมากครับเพราะว่ามันทำแค่นี้แหละ เสร็จ 3 นาทีเอง สุดยอดแห่งความเร็ว โอเค ก็ต่อไป เราก็เจอกันใหม่กันหน้าครับ ถ้าผมมีได้ทำอะไร อันนี้ผมจะเอาทำข้าวผัดนะ ก็เลย ถือโอกาสหั่นหอมซอย แล้วก็ถือว่า จะอัพคลิปซะหน่อย โอเค บ๊ายบาย สวัสดี